พวกเราชาวเทศบาลตำบลกุจิกตลอดจนพี่น้องชาวกุจิกทุกท่านนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านมาเที่ยวชมที่กุจิกในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ท่านไปไหนมาไหนก็เดินทางโดยสวัสดิภาพ เรามีวัดกุจิกที่มีโบสถ์เก่าอายุเป็นร้อยปีนะครับ เรามีวัดสันติศรีรามที่สงบร่มเย็นมาก ซึ่งเหมาะกับการที่จะมาสวดมนต์ข้ามปีด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีตลาดกุจิกที่มีพี่ๆน้องๆน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็มาเจอกัน ผมเองในฐานะนายกเทศมนตรีตำบลกุจิกพร้อมกับพี่ๆน้องๆชาวกุจิกทุกท่าน ก็จะขออนุญาตที่จะอำนวยอวยพรทุกท่านนะครับว่าเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ปีกระต่ายนะครับ2560ทุกท่านเนี่ยขออยากให้ทุกท่านเดินทางใกล้ไกลขอให้ปลอดภัย มีความสุขความเจริญการงานก้าวหน้าราศีผ่องใส คิดการใดที่ดีที่ชอบจงสำเร็จสำเร็จเราเป็นกำลังใจกันนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีวันขึ้นปีใหม่ ขอให้สุขสันต์ชื่นบานทุกคนทั่วไทย เงินทองไหลมาเทมา ขอให้เทวาคุ้มครองป้องภัย วันนี้ขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่คนละใบสองใบ ชัยโยชัยโยชัยโยร่วมกันชัยโยรับพรปีใหม่